สวัสดีค่ะ วันนี้ Chom พาเที่ยวนะ Chom จะพาเพื่อนๆไปวัดถนนโค้ง และจะพาเพื่อนๆไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณและเพื่อนๆไปรับชมในคลิปได้เลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
บรรดามีประดับไว้ในโลกา
ตรงนี้คือบริเวณโดยรอบวัดถนนโค้ง วิหารสามเหลี่ยมพีระมิด และส่วนที่ Chom ยืนอยู่ตรงด้านหน้าของ Chom เนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ทุกคนมาวัดถนนโค้งก็จะเข้ามากราบไหว้นะคะ เราเข้ามาในโบสถ์ก่อนเลย พระประธานของวิหารพีระมิดที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดอยู่ในวิหาร แล้วก็มีรูปปั้น วีรบุรุษและวีรสตรีนะคะ เราดูภายในวิหารสามเหลี่ยมพีระมิดวัดถนนโค้งไปพร้อมกันเลยค่ะ ทางด้านหน้าประตูทางเข้าวิหารสามเหลี่ยมพีระมิดจะมีพญานาคปู่ภุชงค์นะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือ เราหันหน้าเข้าวิหารเนี่ย ปู่ภุชงค์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นพญานาคี ภรรยาของปู่ภุชงค์นะคะ ต้องกราบขออภัยนะ Chom จำชื่อท่านไม่ได้จ้ะ หลังจากนั้น Chom ก็เดินมาตรงท้าวเวสสุวรรณ
องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสไว้ว่า
ก็ มาจุดธูปกราบท้าวเวสสุวรรณขอพรท่านให้
รูปังเจรติมัจจานังนามะโคตังนเจรติ
พบแต่ความดีนะคะ ไม่มีความทุกข์
อันดีชั่วตัวตายเมื่อภายหลัง ชื่อก็ยังเป็นอยู่มิรู้หาย นักตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา เพราะนั้นท่านทั้งหลาย หน้าตาดี จะอยู่กับเราเพียงครึ่งชีวิต ความหล่อความสวย อยู่กับความดี
หลังจากไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสร็จชมก็เดินไปฝั่งตรงข้ามมีศาลาเล็กๆและมีพระนอนอยู่ด้านในนะคะชมก็เข้าไปไหว้ค่ะ
ความสำคัญ
แล้วชมก็เดินไปตรงพระอิศวร ไปไหว้เทพต่อเลยค่ะ จะเป็นพระที่ตั้งอยู่กลางแจ้งนะคะเหมือนไว้สำหรับทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแต่สวยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะคะ
โดยความหมายของวันมาฆบูชานั้น
และก็พระพุทธรูปปาง
คำว่าวันมาฆบูชา
ต่างๆที่ตั้งกันเรียงรายแบบ
หมายถึงการบูชา ในวันเพ็ญเดือนสาม
มีเยอะมากค่ะแล้วก็มีหลายปางด้วยเดี๋ยวชมไปพร้อมกันเลยค่ะ
แสดงองค์วาทปาฏิโมกข์แก่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูป โดยมาฆะเป็นชื่อเดือนสาม ซึ่งมาฆบูชานั้นย่อมาจากคำว่า มาฆปุณณมี แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญเดือนสาม วันมาฆบูชาจึงตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือนสาม แต่ถ้าเป็นในเดือนอธิกมาส
ชมก็เดินเข้ามาข้างในนะคะมาไหว้ปู่ฤาษีองค์นี้คือปู่ฤาษีอิศวรนะคะ องค์ปู่ฤาษีค่ะ ส่วนนี้ก็ปู่ฤาษีสมิงพราย ปู่ฤาษีชีวก ปู่ฤาษีดาบท ปู่ฤาษีตาไฟ ท่านฤาษีปู่แก่ ส่วนนี้จะเป็นบริเวณใกล้เคียงกับพ่อปู่ฤาษีนะคะ และนี่ก็พระพิฆเนศ ชมไม่แน่ใจว่านี่คือพระแม่โพธิ์ศพหรือเปล่า แต่น่าจะใช่นะคะ ส่วนเทพองค์นี้ชมไม่รู้จริงๆว่าคือองค์ไหนนะคะ ไม่ทราบชื่อจริงๆค่ะ หลังจากนั้นนะชมก็มาที่พระพุทธรูปองค์นี้แล้วชมก็ลอดเข้าใต้อุโมงค์ แต่ตอนลอดชมไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากที่ชมไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วชมก็เดินมาตรงที่กำลังจะสร้างโบสถ์ใหม่ หลวงพ่อท่านจะสร้างโบสถ์ตรงนี้เป็นไม้สักทั้งหลังนะคะ ใครที่อยากร่วมสร้างบุญสร้างโบสถ์กับหลวงพ่อวัดถนนโค้ง ติดต่อไปที่เพจวัดถนนโค้งได้เลยชมก็ไปทำของชมทุกเดือนเหมือนกันนะชมไปร่วมสร้างบุญกับหลวงพ่อท่านทุกเดือน ดูคลิปชมจบแล้วอ่ะอย่าลืมไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างโบสถ์ใหม่ที่วัดถนนโค้งด้วยกันนะคะ
ตัวพระเจ้าใครเล่าก็คนเปลือย ถามพระเจ้าทำไมอคติ
แล้วก็ไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
บันดาลให้คนสวยทำให้คนขี้เหร่
ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้จบแล้ว เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนนะคะ
ทำให้คน
สวัสดีค่ะ
ตัวพระเจ้าใครเล่าก็คนเปลือยถามพระเจ้าทำไมอคติ บันดาลให้คนสวยทำให้คนขี้เหร่ ทำให้คนมีโลก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ และเดี๋ยวมาดูในคลิปต่อๆไปว่าชมจะพาไปเที่ยวที่ไหน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ